กว่าสามสิบปี แก๊งของเราต้องคอยหลบซ่อน ใช้ชีวิตอย่างอดอยากบากแห้งมาโดยตลอด กลางวันไม่ได้ตื่น กลางคืนก็ไม่ได้นอน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารอคอย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องเอาคืน วันนี้แล้วสินะ ถึงเวลาที่เราต้องจัดการกับภารกิจนี้ เรารอโอกาสนี้มายาวนาน ฉะนั้นแล้วเราจะพลาดโอกาสนี้ไม่ได้เด็ดขาด ฟังให้ดี แผนของเรามีดังนี้ เป้าหมายของเราคือ ที่นี่ ปฏิบัติการครั้งนี้ เดินหน้าด้วยยุทธวิธีการเผา โดยมีเวลาทั้งสิ้น สามสิบนาที
Akee8eak.